สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะ แอนแน่ๆค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาดู Next Gen Wildtrak ค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้แต่งหล่อมากๆ มาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีดำค่ะ แต่งออกมาดูดีจริงๆเลยนะคะ สีดำนะคะฮอตฮิตจริงๆนะคะ มาดูจากกระจังหน้าเลย กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์ค่ะ F O R D นะคะ เป็นสีดำตัดแดงนะคะ แล้วก็มีไฟสามจุดนะคะ เป็นแบบ อ่า built-in มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนกันชนด้านล่างค่ะมาจากโรงงานนะคะ เป็นสีเทากาไฟนะคะ สลับกันนะคะ กับสีบรอนซ์นะคะ คันนี้นะคะจะมีตัวลากจูงนะคะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ และมีกันกระแทกด้านล่างเป็นสีดำด้านค่ะ มาที่ไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ คลิปด้านข้างนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ออกแบบมาได้ดีนะคะ ส่องสว่างมากๆเลยทีเดียวนะคะ มาที่ไฟค่ะ ไฟเป็นไฟตัว C นะคะ อ่า แล้วก็แอนข้อไฟให้เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ไฟนะคะส่องสว่างมากๆนะคะ ในเวลากลางคืนนะคะ สกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ สันจมูก สันจมูกเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็โลโก้ของเขานะคะ เป็นสีแดงเป็นรูปม้าค่ะ คันนี้นะคะ ยกสองนิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ซุ้มล้อนะคะ เป็นแบบหกนิ้วค่ะ แบบมีหมุดค่ะ ส่วนซีรีส์ยางนะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ แม็กขอบยี่สิบค่ะ เป็นลายดำขีดแดงนะคะ สวยมากๆนะคะ เป็นยางของโอตานิด้วยนะคะ แก้มข้างค่ะ คลิปด้านข้างเป็นสีเทานะคะ สวยมากๆเลยทีเดียว และกระจกข้างนะคะ เป็นสีเทาเหมือนกัน มีไฟส่องสว่างนะคะ ที่กระจกด้านข้างด้วย ข้อเบ้ามือกันรอยนะคะ กันสาดใส่เพิ่มเติม ส่วนราวหลังคามีมาอยู่แล้วนะคะ อ่า รับน้ำหนักได้ถึง สามร้อยกิโลเลยทีเดียว ส่วนสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าเป็นคนเลือกเองเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นรูปสิงโตนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สีแดงนะคะ ตัดกันกับสีตัวรถ สวยมากๆเลยนะคะ บันไดข้างค่ะ เป็นของยี่ห้อฮาร์เมอร์ค่ะ อ่า สวยมากๆเลย เปลี่ยนใหม่เลยนะคะ roll bar ด้านหลังนะคะ เป็นของยี่ห้อฮาร์เมอร์ค่ะ เป็นทรง A นั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงที่ roll bar ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะมีตัวเหยียบนะคะ เพื่อ เหยียบและขึ้นไปหยิบของด้านหลังของตัวรถได้เลยนะคะ ไฟท้ายค่ะ ครอบเป็นสีดำด้านนะคะ ไฟนะคะส่องสว่างมากๆนะคะ ในเวลากลางคืนนั่นเองนะคะ ส่วนฝาท้ายนะคะ จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะ สวยมากๆเลยทีเดียว ข้อฝาท้ายค่ะ เป็น F O R D เป็นสีดำตัดแดงนะคะ เว้นโลโก้ไว้นะคะ แล้วก็มีกล้องนะคะ ใต้โลโก้ให้ด้วยนะคะ มีตัวนูนค่ะ เป็นคำว่า Ranger นะคะ เป็นสีแดงค่ะ ส่วนกันชนด้านท้ายนะคะ เป็นของ Yokohama นะคะ ใส่หัวโอเมก้าทั้งสองข้างให้เรียบร้อยเลยนะคะ built-in พร้อมเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ มาดูด้านในกันต่อเลยค่ะ รุ่น Wildtrak นะคะ เริ่มอันดับแรกเลยนะคะ เบาะนะคะ มาที่เบาะให้หน่อยค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีส้มนั่นเองนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ ปรับกระจกไฟฟ้า พับกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าสามารถปรับได้ถึงสี่ทิศทางเลยทีเดียวนะคะ มี cruise control วางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะ มี push start นะคะ แล้วก็มีแอร์นะคะ เป็นดีไซน์ออกมาดีค่ะ ขีดข้างเป็นสีดำเงานะคะ ส่วนหน้าจอนะคะ ฝั่งคนขับนะคะอยู่ที่ แปด นิ้วเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านกลางนะคะ หน้าจอคอนโซลตรงกลางนะคะ อยู่ที่ สิบสอง นิ้วเลยนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ อยู่ที่ สิบสอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ และมีแป้นชาร์จมือถือด้วยนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วย คันนี้นะคะ เกียร์ หก สปีดค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิด แล้วก็มีเบรกไฟฟ้าด้วยนะคะ มีระบบลมนะคะ ปัดน้ำฝนออโต้และก็ไฟออโต้ด้วยนะคะลูกค้าค่ะ สนใจนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ โทรหาแอนเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วย แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ